พร้อมค่ะ ค่ะก็สวัสดีนะคะอ่าชื่อพิมพ์ฤดีพิมพ์นภัสทับทิมนะคะชื่อหนิงนะคะเป็นพยาบาล อยู่ที่โพธารามนะคะ เดิมตัวเองเนี่ยน้ำหนักประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบอะค่ะอยู่อยู่ระดับนี้ค่ะแล้วก็เอ่อไม่ค่อยมีเวลาที่จะออกกำลังกาย เอ่อแทบจะอาทิตย์หนึ่งอะประมาณแค่วันสองวันแค่นั้น แต่ช่วงช่วงที่ทำงานหนักๆจริงๆไม่เคยออกกำลังกายเลย แล้วก็ระยะเนี้ยประมาณสองถึงสามเดือนมาละที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย น้ำหนักตัวก็ขึ้นเพราะว่าทำงานเสร็จแล้วก็ลงเวรมาแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอย่างเดียว น้ำหนักก็อยู่ประมาณเนี้ยค่ะหกสิบทีนี้ก็สรรหาวิธีการที่จะทำให้ตัวเองอ่ะผอมลงเพราะว่าชุดเนี่ยมันคับแล้วมันมันเริ่มแต่แบบ รบกวนรบกวนชีวิตประจำวันแล้วนะคะ ก็เคยเลยทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่เขาว่าดีนักดีหนาเคยใช้ยา ลดความอ้วนแต่ว่าก็ไม่ได้มันไม่ไหวถ้ายาลดความอ้วนมันก็จะมี side effect แล้วก็จะมีทำทำให้เราเกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์อะค่ะ เวียนหัวปวดหัวบ้านหมุนอะไรเนี่ยก็ไม่เอาละแล้วก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทอื่นที่เขาแนะนำมาก็ยังไม่ได้ผลอีกแต่ทีเนี้ยก็มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี้ยค่ะเมื่ออประมาณต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ก็เริ่ม ลองดูอะลองดูอีกสักตั้งหนึ่งไหนๆก็ อยากจะลองแล้วทีเนี้ยก็ค้นพบผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี้ก็คือได้รับคำ ได้ดูวิดีโอ ในช่องช่อง Donation นะคะให้สัมภาษณ์เรื่องผลิตภัณฑ์ตัวใหม่แล้วก็ธุรกิจใหม่ทีเนี้ยเราก็สนใจเรื่องธุรกิจอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์เราก็ต้อง ให้ความมั่นใจก่อนแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันใช้ได้ผลจริงๆหรือเปล่านะคะก็เลยลองสั่งน้ำมากิเบอรี่ตัวเนี้ยลองมาใช้ก่อนเพราะว่า ในในคุณสมบัติมันนอกจากเป็นสาร antioxidant แล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในการควบคุมไขมันแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยก็เลยสั่งมาทานดู ลองทานไปช่วงแรกเนี่ยน้ำหนักก็ยังคงที่อยู่นะคะขวดแรก คือจะทานเช้าเช้ากลางวันเย็นครั้งละ หนึ่งออนนะคะตอนท้องว่างเสร็จแล้วพอสัปดาห์ที่สองก็ขวดเนี้ยทานได้หนึ่งหนึ่งขวดต่อสัปดาห์นะคะพอสัปดาห์ที่สองอ่ะน้ำหนักเริ่ม เริ่มเริ่มลดลงมาประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย สัดส่วนเนี่ยตัวเองกระชับขึ้น เสื้อผ้าชุดที่เคยใส่เนี่ย ก็จะใส่สบายขึ้นไม่แน่นอึดอัดแล้วแล้วก็ทานต่อไปพอสัปดาห์ที่เข้าสัปดาห์ที่สามเนี่ยน้ำหนักลงไป สองกิโลครึ่งนะคะแล้วพอทานหมดขวดที่สามน้ำหนักลงไปอีกสามกิโล รวมรวมทั้งหมดแล้วอ่ะสามกิโลกว่าๆตอนนี้น้ำหนักเหลือประมาณสี่สิบ สี่เอ่อห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่จุดห้ากิโลค่ะจากห้าสิบเก้ากิโล ก็ตอนนี้เริ่มทานขวดที่สี่แล้วค่ะ ก็อยากจะให้ น้ำหนักเนี่ยลงไปอีกสักนิดนึง ยังไม่เป็นที่พอใจ <laughs> เคย เคย เคยลองหยุดทานขวด พอ พอทานหมดขวดที่สามปั๊บเนี่ย เคยลองหยุดทาน พอหยุดทานแล้วก็ไม่มีอาการอะไรผิดปกติ ไม่มี side effect อะไร